Trudging slowly over wet sand, back to the bench where your clothes were stolen. This is the coastal town that they forgot to close down. Armageddon, come Armageddon, come Armageddon, come. Every day is like Sunday. Hide on.
เป็นไงบ้างครับอาจารย์เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
หลับสบายมากแล้วครับเคนที่นี่
โอ้เมื่อเช้าผมแอบไปเดินเล่นที่ม่อนแจ่มมาครับ
เป็นไงบ้างครับที่นั่นครับ
โอ้ขึ้นไปตอนแรกคิดว่ามันจะยังไม่หนาวครับแต่หนาวแล้วครับ
อืม
<laughs> ลมหนาวมาแล้วครับ
<laughs> ผมเคยไปที่นั่นครั้งหนึ่งวิวสวยมากๆเลยครับเคน
อ๋อครับผมเออเคนไปถ่ายรูปมาครับอาจารย์เดี๋ยวเคนให้อาจารย์ดู
อืม
อึ๊บ นี่ครับ ผมไปถ่ายรูปมาครับอาจารย์ลองดูครับเป็นไงบ้าง
อืม
วิวม่อนแจ่มครับ
บรรยากาศดีมากเลยครับเคน
ใช่ครับคือเหมือนมีหมอกจางๆครับอาจารย์
ใช่ครับช่วงนี้เริ่มหนาวพอดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อเช้านี้ผมเยอะผมก็ตื่นมาถ่ายภาพนะครับเคน
อืมครับผม
เป็นช่วงแสง twilight เช้าครับ
อ่า
คือที่นี่ผมไปถ่ายที่ล็อบบี้ครับซึ่งแสงสวยมากๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปถ่ายห้องพักข้างบนครับ
อ่าครับ อืม
บรรยากาศก็ดีนะครับเราสามารถนั่งตรงระเบียงแล้วก็เห็นวิวของแม่น้ำปิงได้เลยครับเคน
อืมอาจารย์ต้องตื่นเช้ามากแค่ไหนเนะครับมาถ่ายทไวไลท์เนี่ย
ผมนี่ตื่นตีห้าเลยครับเคน
โอ้โห
ขึ้นมาเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์อะไรก่อนครับมาจัดนู่นจัดนี่ครับแล้วก็
ครับอ๋อ คือพลาดไม่ได้ใช่ไหมครับแสงทไวไลท์เช้า
พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าแสงมันช่วงแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ
ครับเดี๋ยวเราทานอาหารเช้ากันเสร็จเนี่ยเราจะไปไหนกันต่อครับอาจารย์
อ่าผมว่าจะพาเคนไปที่รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งครับ
อ่าครับ
เอ่ออยู่ที่แม่ริมครับจริงๆแล้วไม่ไกลจากม่อนแจ่มนะครับ
อ๋อครับ
เป็นรีสอร์ทที่ชื่อว่า Proud Phu Fah ครับเคน
คือทางเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ทางเดียวกันเลยครับคือที่นั่นจะคนละสไตล์กับที่นี่นะครับที่นั่นจะเป็นรีสอร์ทแนวธรรมชาติครับเห็นวิวภูเขาแล้วก็ติดลำธารนะครับผมว่าเคนต้องชอบแน่ๆนะครับ
อืม แล้วคือรีสอร์ทนั้นอาจจะเป็นแบบธรรมชาติหน่อยใช่ไหมครับอาจารย์
อืมใช่ครับแล้วก็ห้องพักก็ออกแบบได้สวยมากนะครับ
อ๋อ อากาศน่าจะดีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมพาเคนไปดูครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเรารีบทานอาหารกันดีกว่าอาจารย์
ได้ครับเคน
โอเคครับ สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับสบายดีครับ
นะครับได้ข่าวเพิ่งกลับมาจากอเมริกาครับ
ครับ
อ๋อไปทำอะไรมาครับพี่
ก็ไปเรียนแล้วก็พอดีได้งานที่นู่นก็เลยอยู่ยาวเลยครับสิบปี
อ๋อไปทำอาหารใช่ไหมครับพี่
ครับทำอาหารญี่ปุ่นครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำในโรงแรม
อืม อืม
ห้าดาว
อย่างนี้ก็เรียกได้ว่าวิชาความรู้แน่นเลยไปสะสมมาจากเมืองนอก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอย่างคิดยังไงพี่ถึงเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอะ
ก็เราถนัดทางนี้
อืมครับ
ที่สุดครับแล้วก็อยากให้คนเชียงใหม่กินอาหารญี่ปุ่นแบบที่เขาไม่เคยกินมาเราเสิร์ฟ
แบบไหนพี่แบบที่ไม่เคยกินเนี่ยแบบไหน
มันจะออกเป็นทางตะวันออกอะครับเหมือนเป็นฟิวชั่นฟิวชั่นหน่อย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ คือ เราจะเอาวัตถุดิบบางอย่างที่เข้ามาเขาคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ากันมาทำให้มัน
คือเอาเป็นว่าร้านอื่นไม่มีเหมือนที่พี่มีใช่ไหม
อ่าไม่มีแน่นอนครับ
อ๋อคือมีที่ที่เดียวแบบนี้
ครับ ที่นี่ครับอยากกินต้องมาที่นี่ครับ
อ่าแล้วอย่างอันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ที่พี่เอามาให้ผมดูเนี่ย
อันนี้ที่จะเหมือนอันนี้คือ Musashi ครีมบูเลครับข้างในจะมีหอยเชลล์
อืม ครับ
กุ้งแล้วก็หอยลายครับแล้วก็ใส่ spicy mayo ครับเอาไปอบ
อ๋อ
ครับเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังกระเทียมครับ
คือ มันเหมือนกับอาหารฝรั่งนิดๆใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ครับพี่อันนี้น่าทานนะผมว่า
ครับ อันนี้เป็น ทูน่าโปเกครับ เป็นสลัด ทูน่าครับโปเกนี่เป็นภาษาฮาวายครับแปลว่าสลัดดิบ
อ๋อครับ อ๋อครับ มีปลาทูน่าใช่ไหมครับในนี้
ครับมีทูน่า มีส้ม มีแตงกวาครับ
ครับผม
แล้วก็เวลาทานก็ใส่กับ corn chip ครับ
อ๋อก็คือไอตัวเดี๋ยวผมขอลองหน่อยละกัน
ก็จะ ได้เลยครับ
มันน่ากินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ปุ๊บ อืม อร่อยครับ
จะออกเผ็ดนิดๆหวานๆเผ็ด
อืม คืออันเนี้ยมันแบบพอคลุกกันแล้วเนี่ยรสชาติพอดี
ๆครับ
มันจะเผ็ดๆนิดนึงแต่มี ไอตัวปลาทูน่าเข้ามาเนี่ยอร่อย
ครับ
ต่อไปอันนี้เป็นอะไรครับเห็นว่าอันนี้เป็นทีเด็ดเลยเนี่ยครับใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับอันนี้เมลดาครับ
มันชื่อใครครับพี่
อ่าชื่อแฟนครับ
อ๋อโอเคครับ
<laughs> ชื่อแฟนผมชื่อแฟนเมลดาที่เขาแปลว่าดอกไม้เดือนเมษาครับจะเป็นแบบ
<laughs> อ๋อ โอ้ชื่อเพราะ
ครับเย็นเย็น เหมือนสลัดเย็นๆนะครับกินแล้วจะเพื่อสุขภาพนิดนึง
อืมคือตัวนี้ไม่มีข้าวใช่ไหมครับพี่
ไม่มีข้าวครับเอาแตงกวามามาห่อครับข้างในก็จะมีทูน่าแซลมอนเห็ดชิทาเกะ
อ๋อ อ่ามีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้น
ครับ ครับผม
คือไม่ต้องกลัวอ้วนถ้าทานเมนูนี้สำหรับคนรักสุขภาพ
ครับ ใช่ครับ
ต่อมาครับพี่อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้นี่ใหญ่หน่อยก็อดซิลล่าครับ
<laughs> ใหญ่จริงครับ <laughs> จานมาเริ่มเลย
<laughs> ก็ซื้อข้างในจะเป็นกุ้งเทมปุระครับแล้วก็มีครีมชีสอะโวคาโดแล้วก็ปูอัด
อืมครับ
ข้างนอกเป็นคอนเฟกครับ
อ๋อ
ก็ราดราดซอส
โอ้อันนี้อันนี้ถือว่าแปลกตามากๆเลยนะมีคอนเฟกต์เนี่ยใช่ไหมพี่
ครับ ครับจะกรอบ
อ๋อพี่แล้วแบบพวกไอเดียในการทำอาหารของพี่เนี่ยเอามาจากไหน
ๆคิดเองครับส่วนใหญ่
คิดเองเหรอครับ
ครับ
อ๋อคือพวกนี้พี่ได้ลองทำมาแบบ
ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ลองชิม
ร้านพี่อยู่ตรงไหนของเชียงใหม่นะครับ
อ่าถนนนิมมานเหมินครับซอยสิบสามครับเข้ามากลางซอยครับ
อ๋อครับ อืมแล้วเปิดปิดยังไงบ้างครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครับทุกวัน
อ๋อเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ครับผมอยู่ทุกวันครับ
โอเคเจอพี่ได้ที่นี่
<laughs> ได้ครับ
โอเคครับ
Every day is like Sunday. Win yourself a cheap trade. Share some grease tea with me.